สวัสดีครับโจ ณัฏฐ์ธเดชนะครับ วันนี้ผมเองก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับออฟฟิศของเจลพลัสที่เป็นออฟฟิศใหม่ครับเรียกว่าสวยงามหรูหราหมาเห่าแน่นอนนะครับ มาดูกันนะครับ เราอยู่ที่ชั้น ห้า ของตึกปริญญานะครับ ที่ชิดลมนั่นเองนะครับ นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลมมา แล้วขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น ห้า นะครับ ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเป็นระบบสแกนครับ เห็นหน้าผมแล้วออฟฟิศเปิดนะครับ นี่เรียกว่าระบบเขาไฮโซทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาข้างในได้เลยครับ ก็ออฟฟิศของเจลพลัสนะครับ ก็มาตั้งที่ชั้น ห้า นะครับ ก็จริงๆก็อยู่ตึกเดิมนะครับ แต่ว่าเราขยายใหญ่ขึ้น สามถึงสี่ เท่านะครับ จากขนาดเก่านะครับ โดยที่มีโซนที่เรียกว่าให้กับสมาชิกได้ใช้งานเรียกว่ากว้างขวางทีเดียวนะครับ มีหลายโซนนะครับ ผมแนะนำให้ในโซนสั่งของครับ Customer Service ครับ นี่น้องๆสาวสวยของเราสองท่านนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นวิดีโอเป็นมีวิดีโอวิ่งตลอดนะครับ สร้าง branding ให้กับสื่อของบริษัทนะครับ เป็น แอล อี ดี จอนะครับ ใหญ่โตมโหฬารนะครับสวยงามนะครับ ก็สำหรับใครที่มาสั่งสินค้านะครับ ก็เรียนเชิญตรงนี้มาสมัครสมาชิกก็เรียนเชิญตรงนี้ครับ Customer Service ของเราจะดูแลพวกท่านเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็นี่ครับ นี่พระเอกของเรานั่นก็คือ Product ที่สุดยอดหรือ Suspension Gel Technology นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า unique ที่สุดในโลกนะครับ เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจลนะครับ ก็เรามาจากสหรัฐอเมริกานะครับ เรา worldwide นะครับ ตอนนี้เราก็มีออฟฟิศที่ยูทาห์ที่อิตาลีนะครับ ที่เมืองไทยนะครับ ที่ไต้หวันนะครับ ก็เราจะมีการขยายอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ในปีนี้แล้วก็ปีถัดไปแน่นอนนะครับสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับ แล้วสินค้าที่เข้าเมืองไทยแล้วก็คือเจ็ดสีนะครับ ด้วยการที่เข้าเมืองไทยแล้วนะครับ นี่คือโซนเรียกว่าภาพลักษณ์ branding ของเรานะครับ มาด้านนี้ครับเป็นโซนที่เรียกว่ามานั่งรอสินค้านะครับ หรือมานั่งรอเป็น prospect หรือเป็นหรือว่ามารอ prospect ได้ครับ นั่งแบบสบายๆนะครับ นี่ก็ระหว่างนี้เราก็นั่งดูจอ แอล อี ดี ที่เห็นด้านหลังได้นะครับ อันนี้คือโซน ผมชอบมากเลยที่มีสินค้าเราทุกคนเนาะเป็นโซนดูสายงานนะครับ เป็น touch screen ด้วยนะครับ ก็เป็นออฟฟิศเป็น back office ของเรานะครับ ผมทางเว็บไซต์เจลพลัสมาดูข้อมูลได้นะครับ นี่ที่เว็บไซต์ใหม่ของเราสวยงามหรูหรามาเห่าเช่นกันนะครับ ก็มีสี่ภาษานะครับ ก็คือตอนนี้เจลพลัสเปิดไปแล้วนะครับหลายประเทศด้วยกันก็จะมีภาษาที่ใช้อยู่ก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีนนะครับ แล้วก็อิตาลีนะครับสี่ภาษาด้วยกันนะครับ ดูโซนนี้ด้วยกัน เป็นโซนสมาชิกหรือ Member Zone นะครับ ซึ่งผมอยากนำเสนอมากเลย เรามีนั่งคุยครับแบบ Exclusive นะครับ แต่มันจะมีความหรูหราและก็มีความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ แต่ก็ เป็นแบบเส้นสายฮะ <laughs> อยากมีเส้นสายเนี่ยเราใส่ให้นะเส้นสายเพียบนะครับ หรือเราจะรวบก็ได้เปิดโล่งก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการออกแบบที่ลงตัวและสวยงามทีเดียว แล้วก็ดูมีอะไรมากนะครับโคมไฟมาตรงนี้ครับแสงชัดทีเดียวนั่งคุยกันสี่คนนะครับแบบนะครับเต็มที่ อันนี้ก็จอยักษ์นะครับของทางบริษัทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสื่อที่จะรันตลอด นี่เป็นโซน party นะฮะ เราสามารถที่จะ นั่งคุยกันแบบสนุกสนานนะครับ นี่ก็เป็นโซนที่เรียกว่าเราจะ นั่งคุยกันเป็นสิบสิบท่านได้นะครับ ผมว่าถือว่า Office Gel Plus น่าจะจุคนได้เป็นหลักร้อยทีเดียวนะครับ ก็มาใช้กันให้เต็มที่นะครับ นี่ รถไฟฟ้าวิ่งนะครับในโซนนี้คือออฟฟิศของเจลพลัสอยู่ที่ชิดลมนะครับ ก็ติดรถไฟฟ้าเดินขึ้นเข้าตึกได้เลยตรงนี้ยาก็ถือว่าทำเล ทองมากและสวยงามมีตัวของ วิวที่หรูหรามากนะครับ ก็จะเห็นทางเซ็นทรัลชิดลมแล้วก็ทางบัสซี่นะครับ สวยงามนะครับมุมนี้ อันนี้นั่งแบบคุยกันแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้ง่ายๆ มีมุมแบบ cozy cozy ครับ นั่งคุยกันกุ๊กกิ๊กได้นะครับ ก็ออกแบบได้น่ารักมากนะครับ ก็สามารถที่จะมานั่งคุยกันเป็นสมาชิกเก่านะครับ คุยกันนะครับ ถ้าจริงจังก็คุยกัน มีสามโซนนะฮะ มีสามวงเลย เมื่อกี้เห็นแล้ว ที่วงหนึ่งวงสองวงสามนะครับ สวยนะ ผมเห็นแล้วแบบ มันดูดีอ่ะ มันดูแบบมีอะไรนะฮะและตอนนี้เป็นโซนนั่งทำงานร่วมกันนะครับ อาจจะมานั่ง ดูโฆษณาดู ad ดู สื่อในการทำนะครับ ร่วมกัน อันนี้ก็เป็นโซนนั่งคนเดียวก็ได้ สมมติว่าเรามานั่งรอครับ ก็โน้ตบุ๊กมานั่งทำงานนะครับ นั่งไปเลยเเหมือนเหมือนเป็นร้านกาแฟครับ นั่งแบบยาวเลยก็ได้นะครับ แบบตั้งแต่ออฟฟิศเจลพลัสก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงนะครับจนถึง สองทุ่มนะครับ ก็มานั่งทำงานได้นะครับ สมาชิกเจลพลัสใช้ได้ฟรี เราสามารถที่จะนัดผู้มุ่งหวังมาคุย หรือตัวเราเองก็มานั่งทำงานได้นะครับ อันนี้สมาชิก เราเนี่ยพรีเมียมนะครับอ่ะแต่ส่วนที่ผมอยากแนะนำนี่ก็คือห้องประชุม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 ซึ่งเป็นแหล่งในการ training และสร้างสารความรู้ให้กับสมาชิกนะครับ นี่ก็คือห้องประชุมใหม่ของเรา ห้องประชุมใหม่ของเรานี่ก็ตกจุน่าจะห้าหกน่าจะหกสิบเจ็ดสิบท่านนะครับ จริงๆเรามีโซนค่อนข้างกว้างเลยจริงๆได้จะได้ถึงเจ็ดสิบอ่ะสิบถ้าแบบเบียดหน่อยเนาะ นะครับเลยมีเวทียกนะครับ สวยงามนะแล้วมีเครื่องเสียงนะครับ แบบแล้วก็แสงสีอลังการงานสร้างมีโปรเจคเตอร์นะครับยิงนะครับ เห็นไหมครับว่า ชุดแสงเนี่ย ลงทุนเต็มที่ครับ เสียงก็เต็มที่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้มีไมค์นะ ถ้ามีไมค์ก็จะอลังการมาก แล้วก็อันนี้คือ นี่เป็นเวทีครับ เวทีของผมไม่ธรรมดานะครับ พูดไปปุ๊บรถไฟฟ้าวิ่งมาพอดี <laughs> ผมไฮโซมาก รถไฟฟ้ามาพอดีเลยครับ ถือว่าเป็น พื้นที่ที่ เรียกว่ามีความเป็นศิวิไลซ์จริงๆนะครับ คือมายืนตรงนี้แล้วก็ สวยงามนะครับ แล้วก็นี่คือโปรเจคเตอร์นะครับดึงลงมาได้นะครับ เราสามารถที่จะ training นะครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึกแบบเอ่อ exclusive นะครับ แล้วก็มีโพเดียมสวยๆนะครับจากเจลพลัสนะครับ เท่ๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่พร้อมมากๆสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อยากเรียนเชิญนะครับ คนที่สนใจในการสร้างโอกาสธุรกิจนะครับ คนที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเติมนะครับ อยากคนที่อยากจะมีทำธุรกิจออนไลน์นะครับ ด้วยประสบการณ์ของพวกเรา สิบห้า ปีนะครับ จะช่วยทุกท่านนะครับสำเร็จในธุรกิจของเจลพลัสแน่นอนนะครับ ขอให้ท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ยินดีที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ เพราะว่าเรามีพร้อมหมดนะครับ บริษัทที่มีความมั่นคงสูงผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่ามีความเป็น unique นะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ได้จริงนะครับ การจ่ายผลตอบแทนที่เรียกว่ายุติธรรมเหมาะสมนะครับ เรียกว่าเทรนด์สุขภาพมันเป็นเทรนด์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ timing ตอนนี้คือระบบ support อะไรพร้อมมาก และทีมงานเราประสบการณ์เขาเยอะมากนะครับสิบกว่าปีนะครับ อยากเชิญทุกท่านนะครับ เปลี่ยนแค่อย่างเดียวครับ คือตัวเองครับ เข้ามาสู่ธุรกิจของเราแล้วก็ลองเรียนรู้ครับ หนึ่งสอง ปีมีรายได้เดือนละหนึ่งแสนสองแสนเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในช่วงยุคนี้นะครับ อย่างไรขอให้ทุกท่านนะครับ ติดต่อกับผู้แนะนำนะครับ หรือคนที่ชวนท่านนะครับ ที่มารู้จักเจลพลัสแล้วผมเชื่อว่าเราจะสำเร็จไปด้วยกันครับในเจอกันที่เจลพลัสครับ เจอกันครับ